นมัสการครับอาจารย์
เจริญพร
ครับ อาจารย์มื้อนี้มานำส่งบุญให้ FC ครับผม
เอาสาธุสาธุสาธุ
ครับอัน FC เพิ่นเห็นว่า ทางวัดกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะก็มีทั้งส่วนกุฏิมีทั้งในส่วนของปูกระเบื้องโบสถ์ที่กำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ครับ มานี่เพิ่นก็เลยอยาก ร่วมบุญนำ
อ๋อสาธุสาธุ
ครับอยากซอยเฮ็ดซอยสร้างนำ
สาธุ
ครับก็มี หลายอยู่ครับทั้ง FC ที่เพิ่นได้โชคได้ชัยนำทั้งผู้เพิ่นอยากจะเฮ็ดบุญ เสริมบารมี ครับ
ขอให้เจริญขอให้เจริญ
ครับก็มีโอ้หลายอยู่เดียวอาจารย์หน้ากระดาษหนึ่ง
มา
ครับเอาเดี๋ยวผมอ่านไล่ซื้อสู่อันFC ฟังก่อนเด้อบาดนี้เด้อ ครับก็มีผู้เพิ่นบ่อยากให้ประกาศนำก็มีก็สิบ่อ่านเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีพ่อวิบูลย์ถาวรเลิศนะครับ แม่นฤมลอุ้มแตงคุณลำดวน คุณอุทัยฉันมิตรและครอบครัวคุณพ่อขจรฤทธิ์ คุณการตะพงศ์ สารเสวกคุณพเยาพิมพ์เพราะ คุณสิริรัตน์ คุณอัศดาพรคนคล้องและครอบครัว นางสาวพรศรีรอบรู้นางอัญชลีราชวงศา ครับนายสุรสิทธิ์รอบรู้และครอบครัวอันนี้ผู้ใดเนาะนี่ซื้อนี่เนาะ
โอ้โหคนมีโศกมันเป็นโทษแต่ว่า
<laughs> คนไม่โชค ครับผมแล้วก็คุณ อานงจันขาว คุณละไมวงเตชะ คุณนก FC สายบุญชลบุรี คุณกองมณีว่องไว แล้วก็ FC สายบุญชลบุรีนะครับ คุณแม่นีกทม ครับ คุณเมธามหามน ครับผมกะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับกับสิมีทั้ง เพิ่นโอน มาที่บัญชีของผมนำเพราะว่าเพิ่นก็ฝากไปหลายหม่องนะครับแล้วก็ ที่โอนผ่านบัญชีของคนมีโชคนี่ก็10,410 บาทครับผม
สาธุสาธุ
ครับ ครับแล้วก็ในส่วนที่ว่าเพิ่นทำ กับพระอาจารย์โดยตรงนะครับ ครับผมก็ให้ ไปบัญชีพระอาจารย์โดยตรงนะครับกับ 12,500 นะครับ นะครับก็รวมทั้งหมดครับผมกับ 25,610 บาทครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
ขอให้เจริญขอให้เจริญเจริญในหลาย
ครับ อันนี้โชว์โดนมาได้ครับเดี๋ยวช่องสิถือปิด นะครับเนาะ เอาพระอาจารย์วันนี้ก็สิได้ถวายพระอาจารย์ได้คำบัน
อ้าว
สาธุสาธุสาธุนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่รับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะช่วงนี้เขาคือเขาบ่สะดวกบ่หยังก็ เรื่องของบุญเรื่องของการทำบุญมันก็อยู่ที่ทำแล้วเขาต้องสบายใจแล้วก็บ่เดือดร้อนนะครับมีจังค่อยทำเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น บ่มีกับบ่ต้อง
ครับก็จังไดเพิ่นเห็นเพิ่นยกมืออนุโมทนาเพิ่นก็ได้บุญแล้วแม่นบ่ครับอาจารย์
แม่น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 ก็ให้ใจเฮาสะอาดนะ
ครับ ครับผม
คิดไปนั่นแหละก็ว่ายกมือใส่หัวบาท2 บาทก็บ่เป็นหยัง
ครับ
นี่เฮ็ดบุญบ่แม่นว่าสิเจาะจกว่าหมื่นสองหมื่นนี่
ครับ
บาทหนึ่ง50 ตังค์เฮาทำด้วยใจบริสุทธิ์จิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นี่
ครับผม
มันก็ได้แล้ว
ครับ
มันสิสลึงนึงก็สร้าง
ครับ
บ่แม่นว่าสิเป็นจำนวนเงินมากหลาย
ครับ
มากสำหรับเพิ่นมี
ครับ
อันซุมเฮาบ่ใครมีเฮาก็ตามนั่นเฮาจังซี่นะ
ครับ เอาบาดนี้ก็
เอาท่านก็สิให้พรตัว
ครับเดี๋ยวผมสิได้หยาดน้ำเด้อบาดนี้เด้อ เอาบุญนำกันนะครับ
โอ้ยขึ้นมา ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปริตังตุมหัง ขิปปะเมวะจะมิตันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโตยะถามณิโชติระโตยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันเตอายุวโนสุขังพะลัง สาธุขอให้มีความสุขหลายเด้อความมีโชคและผู้ที่ร่วม
สาธุสา ธุ
ทำบุญนำมันนะสาธุสาธุ
สา ธุ
เอาเปิดพัดลมมันโอ้ยฮ้อน โอ้ยสนิทปิดตัว
เปิดแล้วเหรอครับพระอาจารย์
เปิดฮ้อน
มั นวือวือเลยครับพระอาจารย์ครับพัดลม
เอาเราจะได้เบาบ่โอ้ลืม
ครับ <laughs> บัดนี้ พระอาจารย์ครับ
ลืมก็พอ
อัน
ว่า
คือได้ยินแว่วๆว่าพระอาจารย์ฝันดีแห้งเถอะเมื่อคืนฝันว่าจังไรเนาะบอกสู่ฟังแหน่เปียงครับ
เนี่ย อ๋อ ได้ยินน้ำไผก็สิหูดีเถอะ
เอาผมได้ยินนะแหม่ <laughs> ได้ยินมาอยู่ดินี่
มาอ๋อเอามันก็บ่ได้ฝันโดนฝันยาวหรอก
ครับ
กับฝัน ว่าอัน โยมที่เอาไข่มาถวายงวดที่แล้วนะ
ครับ
เพิ่นกลับคืนเอามาอีกมาถวายอีกงวดนี้
ที่มา
ที่มางวดก่อน
ถวาย 63หน่วย เอากลับขึ้นมาถวายอีกรอบนึง
เมื่องวดนี้ก็มาแล้วมาถวายแล้ว
โอ้ยมาเหมือนทั้งอันผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะอาจารย์
มาหมด
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ที่จะมาถวาย3คืนงวดนั้น
ครับ
นั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ เลยถามเพิ่นว่าพากันมาหยังเพิ่นก็เลยว่าเอาไข่มาถวายพระอาจารย์ว่าซั่น
ครับผม ครับ
ใช่ล่ะคือบ่เห็นว่าซั่นดอกโอ้กำลังนำคนมาอยู่ครับว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ครับ
อันทั้งหมดมันสิเป็น มันสิมี61คันเด้อพระอาจารย์ว่าซั่นไข่น่ะ
61คันรถ บู๊เสียไปไว้ใส่แน่บัด61คันรถ
ว่ามันสิมีหม้องจอดเพิ่นก็เลยบอกไปถามจังซี่มีครับมีผมสิจัดการเองว่าซั่นเพิ่นว่าซั่น
ครับ ครับ อืม
เพิ่นก็มาจอดเลี้ยงกันไว้บัดนี้
ครับ
ก่อนสิกลับเพิ่นลาบัดนี้ วันนี้เพิ่นถวายเรียบร้อยเพิ่นลากลับ
ครับ
หมายว่าผมกลับก็ได้พระอาจารย์ว่าซั่น
ครับ
กลับไป บ้านเพิ่นสิปอรถไปนำเพิ่นเบ้าไปในบัดนี้ก็ได้ตามเอาเพิ่นลากกลับ
ครับ
หมายว่าผมกลับก็ได้พระอาจารย์ว่าซั่น
ครับ
กลับไป บ้านเพิ่นสิปอรถไปนำเพิ่นเบ้าไปในบัดนี้ก็ได้ตามเอาผมบ่พากันรถเมื่อนำว่าซั่นบ่ครับผมบ่รถมาอยู่เพิ่นมาฮับแล้วต่างหากแล้วว่าซั่นรถจอดเตรียมไว้ในรถ
โอ้ รถ61รถขนไข่61คัน เอามาถวายแล้วก็ถวายทั้งไข่ถวายทั้งรถ
จอดไว้นี่เลย
จอดไว้นี่เลยบ่ครับอืม
มันก็ซ้ำนั่นน่ะ
ครับเพิ่นมาเห็นเพิ่นมาที่เพิ่นมาเพิ่นมาจากคนครับ
มา6คน
หกคนติ
เพราะว่ามางวดแรก ที่มามือคืนแรกงวดมันมาสองกับผู้ชายผู้เว้าที่ทักนี่ผู้หนึง
ครับ
คืนที่สองผู้หญิงมาสาม
ครับ
แล้วก็คืนสุดท้ายมาผู้หนึง
ครับ มาหกคนติ
มานำกันมาพร้อมกันที่บัดนี้
ครับมาพร้อมกันทั้งหกคน แต่ว่าหังรถขนไข่มี61คัน
ก็ได้ถือคันละโอ้10คันต่อคนตัวเนาะ
ครับแต่ว่าคนขับรถนี่คือสิบ่เห็นดอกมันบ่คือจังไดครับ โอ้เห็นแต่รถมากก็คือจอดเรียงลายสายอยู่รถติ ป๊าดไข่61คันรถ <laughs> โอ้ย
นั่นก็ตอนนั้นน่ะก็ลากกลับกันก็เพิ่นก็บ่กลับต้องรถเนาะก็จอดไว้นี่ล่ะ
ครับผม ครับ ป๊าดงวดนั้นได้ไข่หน่วยเดียว งวดต่อมางวด05ได้ไข่หน่วยเดียว งวดต่อมาไข่63ไข่หนึ่งฟองเนาะงวด05งวดต่อมาหั่นไข่ งวดที่แล้วนะครับไข่63ฟองเนาะ63ฟองรอบนี้มา
คันหนึ่งมาคันใหญ่โดยที่แรก
ครับตอนแรกมาคันหนึ่งก่อน ครับแต่ว่ายกไข่ขึ้นมาถวาย ตอนแรกยกขึ้นมา93บาดนี้ได้ยินเสียงผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าเอ้า คือบ่เอามา ให้มันครบ106ฟอง เพิ่นก็เลยไปเอามาครบนะครับอันนี้รอบที่แล้ว วันนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี้มา61คันรถบาดนี้ไข่ แต่ว่า
บอกเพิ่นนั่นล่ะบ่เอาอีกแล้วบัดนี้พอแล้ว
บ่เอาอีก <laughs> มันมีหม่องเก็บ
มันบ่มีหม่องเก็บไข่แล้ว
<laughs>
เอาซ้ำนี่ละ
งวดนี้เอาซ้ำนี่งวดหน้าจะเอามายังซี่บ่ เนาะครับเนาะ
วันนี้หาแจกคนก่อนตัวเนาะ
ครับ
มันจะสิใส่มาจังไหนเนาะบ่ต้องไปแจกญาติโยมยังก็ไปตัวเนาะ
แม่นอยู่อาจารย์ ใครแจกบ่หมดเดี๋ยว มันสิเน่าเนาะ
หัวก็จังซั่นล่ะเนาะ
ครับแจกคนให้หมดก่อน งวดหน้าจังค่อยให้เพิ่นเอามาถวายอีก โอ้เอาโอ้ฝันดีคักแท้เด้ครับนี่พระอาจารย์ คนสิบ่ถูกหมดประเทศซะบ่งวดนี้
โอ้ย ตีทะเลบ่
สาธุสาธุฮะ
ตีทะเลสมบ่
ก็บ่ตีแล้วของ ตีไปแล้วรอบนึงเนาะให้นำเสนอ FC เพิ่นไปแล้วไหมครับตัวเลขก็เป็นเลขตัวเก่าเนาะ
อันนี้ อันนี้มันก็เป็นแค่ความฝันเด้อ
ครับ
อย่านั่น พิจารณาเอา
ครับ
ความฝันให้ฟัง
ครับผม เอาวันนี้ในส่วนกุฏิเลยครับพระอาจารย์มีความคืบหน้าเป็นจังไดแล้ว
เมื่อนี้เพิ่นใส่หน้าต่างตัว
หน้าต่างมาแล้วเนาะ
หน้าต่างประตู
ครับหน้าต่างกับประตูกุฏิมาแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่นติดประตูหน้าต่างเรียบร้อยก็สิ สร้างไฟก็สิเข้า
ครับให้หน้าต่างกับประตูแล้วก่อน สร้างไฟเข้ามา
มาติดไฟบัดนี้
สร้างสียังไม่มั่นก้นบอกกัน
บ่มานำกันชุดเดียวกัน
อ๋อสร้างไฟกับสร้างสีสุดเดียวกัน อ๋อ
นะครับไปถ่ายหน้าต่างให้เพิ่นเบิ่งนำ
ครับ
นะ
ในส่วนของสร้างกระเบื้องเลยครับบัดนี้จังไดสร้างกระเบื้อง คำนวณกระเบื้องมาขาดครับมื้อนี้พระอาจารย์ไปซื้อกระเบื้องมาอีก15กล่อง
บ่เป็นหยังดอกคนเฮามันมีผิดพลาดได้นะ
ผิดพลาดได้เนาะ สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าในส่วนกุฏิครับผมฝ้าก็ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าเหลือเฉพาะถ้าใช้ไฟแล้วก็สิทาสีเนาะครับเนาะ ในส่วนของฝ้า นะครับ ก็รอให้ช่างหน้าต่างครับตอนนี้เพิ่นก็ กำลัง ทำงานครับผมช่างหน้าต่างกับช่างประตูนี่ครับเพิ่นมาติดประตูครับผมแล้วก็มาติดหน้าต่างครับผม หลังจากติดหน้าต่างแล้วเสร็จครับช่างสีกับช่างไฟก็สิเข้ามาดำเนินการต่อครับผม ก็คาดว่าอีก บ่เกินอาทิตย์นึงน่าจะแล้วเสร็จครับผม นะครับ ช่างกระจกครับผมช่างประตูหน้าต่างครับกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลยครับผม เดี๋ยวต่อไปแอดสิไปให้เบิ่งในส่วนของ ปูกระเบื้องครับ ปูกระเบื้องนี่ก็บ่ได้น้อยหนาครับผม โอ้ยแดด ฮ้อนๆเพิ่นก็ บ่เซาปูครับ แดดฮ้อนๆก็นั่งปูอยู่อันนี้ ห่มเพิ่งจะมาถึงเลยครับนี่ ห่มต้นไม้หัวตาสิมาฮอด ก่อนหน้านี้เพิ่นก็นั่งตากแดดละปูกระเบื้อง จังว่าผมว่าอยู่โอ้สิมีคนเป็นลมบ่น้อซั่นดอก
สร้างยาแนวเนี่ยสร้างยาแนวเนี่ย
<laughs> สร้างอย่างนี้ครับ
สร้างยาแนว
<laughs> ครับ ครับผู้ยาแนวกับยานำก้นครับ ผู้ปูกับปูครับ มื้อนี้ก็แล้วว่าซั่นครับ ช่างเพิ่นว่า <laughs> แล้วบ่ครับมื้อนี้ โอ้ ยังว่าซั่น <laughs> สองสามมื้อเนาะครับเนาะ
ปูกับปูตากแดดเนาะ
นี่ครับ ด้านหลังแล้วมาแล้วครับ ตอนนี้เหลืออยู่ด้านหน้านี่ครับ แล้วก็ยาแนวครับ อีกประมาณ 2-3 วันก็แล้วเสร็จครับผม <laughs> ลงคลิปครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ในส่วนของปูกระเบื้องอุโบสถวัดพระอาจารย์ไข่ครับผม เดี๋ยวจังไหนหลังจากที่แล้วเสร็จแล้ว แอดก็จะมาถ่ายให้ FC เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม